สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คนดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะครับอ่านะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ หลุด หลุดทุกวันเลยนะครับ ช่วงนี้นี่ ดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับ จับอีกสูตรหนึ่งก็มาอีกสูตรหนึ่งนะครับ เอาสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมหลายวันติดก็ไม่มานะครับเนาะ เอาของวันนี้นะครับก็ย้อนไปออกของเมื่อวานที่ให้ไปนะครับ เงินบ่ครับเลข เออนะครับอ่ะนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ ก็มาช้านิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังรวบรวมนะครับหวยไทยอยู่นะครับ ก็ จะคัดโค้งสุดท้ายให้นะครับสำหรับในหวยไทยยังไงก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะครับหวยไทย อืมน่าจะลงวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าเนาะอ่านะครับยี่สิบเก้านะครับช่วง นะครับ เย็นๆหน่อยนะครับยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวลงโค้งสุดท้ายให้นะครับหรือไม่ก็ยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็กำลังรวบรวมตัวเลขอยู่นะครับอ่ะก็มาดูกันนะครับว่าจะ ได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับอ๋อน่าจะยี่สิบเก้านะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับชุดบนล่างนะครับจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะอ่ะซึ่งก็บังเอิญเข้ามา สามงวดติดแล้วนะครับในเน้นๆหกคู่ยังไงก็ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับแล้วก็ช่องหวยลาว ก็จะเป็นหวยลาวทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะ เรามาดูผลกันเลยนะครับฮานอยพิเศษออกสามศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เมื่อวานไม่ออกนะครับวันที่ยี่สิบหกไม่ออกมาออกวันที่ยี่สิบเจ็ดโอ้ยเราก็ให้ไปอยู่นะครับ ก็สามศูนย์มันไปออกข้างหน้าเนาะอืมนะครับผมก็ตามมาอยู่นะครับแต่ มัน เสียดายนะครับส่วนธรรมดานะครับออกสามเจ็ดหนึ่งนะครับสี่สี่ ก็สี่สี่เนาะยี่สิบหกไม่ออกนะครับมาออกยี่สิบเจ็ดเงินประกับเลขนี่โอ้ ส่วน vip นะครับออกแปดศูนย์หนึ่งหกเจ็ดเนาะ vip นะครับก็หลุดยังไงนะครับก็หลุดอย่างนั้นเนาะอ่ะนี่ครับมาสู้กันใหม่นะครับลาวสตาร์ออกเจ็ดหนึ่งหกนะครับเจ็ดสี่อันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับเมื่อวานนี้ น่าผิดหวังเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับสำหรับในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดแนวทางพิเศษก็จะเป็นในเด่นสี่นะครับแล้วก็เด่นสาม ตัวเก้านั่นแหละครับเนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็นสี่แปด สี่สาม สี่ศูนย์ สี่หก สามแปด สามสาม สามศูนย์ สามหก ตัวกันนะครับก็คือสี่สี่เนาะแล้วก็สามเก้านะครับ สามตัวจะเป็นแปดสี่แปด แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หกนะครับจบไปแล้วนอยแรกนะครับต่อไปเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษในวันนี้เป็นเด่นหนึ่ง แล้วก็เด่นสองนะครับ จับคู่แปดคู่นะครับก็คือหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สูตรตัวกันนะครับก็จะเป็นในหนึ่งสามนะครับ แล้วก็สองสองเนาะ ส่วนสามตัวนะครับก็จะเป็น เจ็ดสองแปด เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็เจ็ดสองหนึ่งนะครับถ้าเกิดวันนี้นะครับวันนี้ไม่เข้าเลยสักหน่อยเนี่ยก็คงจะหยุดแล้วนะครับก็คงจะหยุดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับหลัง หวยไทยออกนะครับน่าจะวันที่สองนะครับหรือไม่ก็วันที่หนึ่งเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ ถ้าวันนี้ไม่มาก็คือเจอกันวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งฮานอยค่อยมาว่ากันใหม่เนาะอ่ะหยุดสักพักก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่เข้าสักหน่อยเลยนะครับก็ควรจะหยุดนะครับ ส่วน vip นะครับ vip วันนี้ก็จะเป็นใน เด่น ศูนย์นะครับแล้วก็เด่นหนึ่ง จับคู่ก็จะเป็นศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งแปดนะครับก็จะเป็นในแปดคู่ที่ให้เน้นไปนะครับส่วนตัวกันล่ะตัวกันก็คือศูนย์สองนะครับแล้วก็ หนึ่งสอง สามตัวจะเป็นห้าศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งแปดนะครับ สามน้อยนะครับจบไปแล้วนะครับก็ต่อไปเป็นลาวสตาร์ ลาวสตาร์นี่ก็พลาดมาพลาดมานะครับ พลาดมาสามวัน ติดแล้วนะครับตั้งแต่เข้าวันนั้นเม็ดเดียวสามสองนี่นะครับต่อจากนั้นมาไม่เข้าเลยนะครับเนาะเออนะครับเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะครับวันนี้แหละนะครับวันนี้แหละนะครับ ก็ เป็นเด่น สามนะครับแล้วก็เด่นศูนย์วันนี้ ก็รูดไว้ก่อนนะครับรูดไว้ก่อนนะครับรูดวันนี้นะครับก็คือรูดสามนะครับ ลาวสตาร์ ยังไงก็ต้องมานะครับมาแน่นอนครับวันนี้สามนะครับตามสถิตินะครับก็ต้องมาถ้าไม่มาก็คือ นั่นแหละครับเนาะตามนั้นนะครับ ต้องมาสิครับจับคู่แปดคู่นะครับก็จะเป็นสามหก ศูนย์หก สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามสี่ ศูนย์สี่ สามศูนย์ ศูนย์ห้านะครับ แปดคู่เนาะสามตัวนะครับก็จะมีสี่สามหก สี่สามหนึ่ง สี่สามศูนย์นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในแนวทางนะครับของวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับก็อาจจะมาช้านะครับก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับก็กำลังรวบรวมสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับหวยไทยเนาะผมก็อยากจะทำให้มันเต็มที่นะครับทำให้มันเข้าเหมือนเดิมนะครับไม่อยากจะให้หลุดเลยนะครับก็จะเน้นๆพยายามเน้นๆให้มันเข้าภายในหกคู่ให้ได้นะครับสำหรับในหวยไทยเนาะเหมือนงวดสามงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปเน้นๆหกคู่อาจจะมีตรงบ้างนะครับกับตัวกลับบ้างนะครับก็นะครับก็งวดนี้ก็ขอให้มาเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะเป็นตัวตรงหรือตัวกลับนะครับยังไงก็ขอให้มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายบนล่างนะครับสำหรับในชุดล่าง ก็ลงไปให้แล้วนะครับโค้งสุดท้ายในชุดล่างนะครับก็ดูกันได้นะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับสำหรับหวยลาวดูได้นะครับในที่ช่องหวยลาวนะครับค้น YouTube เข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าช่องหวยลาวก็จะได้ดูกันครับในงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆวันนี้ก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็หวยฮานอยนี่แหละเหลือฮานอยนี่แหละนะครับที่ยังไม่มานะครับนอนหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดอีกนะครับก็ขอให้กลับมานะครับขอให้เปล่งปังเฮงๆนะครับสำหรับในวันที่ยี่สิบแปดนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ